สวัสดีครับ FC ทุกท่านกับแอดมินโต้งทางช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับ อย่าลืมติดตามว่าวันนี้จะมีอะไรมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ไปชมกันเลย สำหรับ EP นี้ยังอยู่กับพ่อเอ๊ะ ต้าวหยอง มาดูว่าทำอะไรกันมั่งในช่วงนี้นะครับ โดยพ่อเอ๊ะ และต้าวหยองได้แอบนะครับ มาถ่าย MV แถวบ้านของแอดมิน แต่แอดมินไม่ทราบ โอ้โน โคตรเสียดายมากๆเลยนะครับ โดยได้มาถ่าย MV อยู่ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามที่บ้านของแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร โดยการถ่าย MV ในครั้งนี้นะครับ ได้ใช้ร้านอาหารของแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ในการถ่าย MV ของศิลปินที่ชื่อว่าลอดลำร็อคนะครับ ตอนนี้ปล่อย teaser ออกมาแล้วก็ฝาก FC ใครที่เป็นแฟนต้าวหยองนะครับ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้ในช่อง YouTube นะครับ และนี่คืออีกหนึ่งผลงานของต้าวหยอง ที่จะฝากให้แฟนคลับ FC ของต้าวหยองได้ติดตามผลงานของต้าวหยองในการแสดง MV เพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝาก FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินและต้าวหยองเพื่อที่จะได้นำผลงานของต้าวหยองไปฝาก FC คนอื่นๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม